นี่
พักได้นะอย่าให้เขาโดนพื้น ครูคะตรงนี้มีประทัดนะอย่ามา
เขาจำได้อยู่อะ ไปโยนใส่กะ
เขาเล่าให้ครูฟังเหรอ
อีกสอง ใจเย็นใจเย็น
สามสิบวินาที
สีเขียว อ่าลงมาเก็บในท่าเทียม ตีพื้นนะนับเสียงดังนะครับ ขึ้นไปลงมานับหนึ่งขึ้นไปลงมานับสอง นับจังหวะที่มันลงมานะในท่าเทียมนะครับ สามไอ้ไอ้ชุดหลังนั่งให้ตรงแนว
ห้าวินาที
ครบแล้วตรงลายไอ้ขยับไป
มันจบที่ท่านอนหมดเวลา
อะไรมัน
ไปเริ่มนะครับ
สองตีพื้นดิ แขนลอยแล้ว ห้า หก เจ็ด แปดไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง สองตีพื้นตลอด ทุกครั้งนะสามเท่าไหร่ละไอ้หนุ่มสิบสี่นะ นับดังๆอยู่ได้ยินดูดิ ถ้าไม่ตีไม่นับนะ
สู้สู้สู้ สู้ ปวดท้องเรื่องโกหก เฮ้ย เออ สวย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 อย่ายอมเว้ย พักได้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  ลงไป
พี่สายนะ ครูไปนั่นมั่งไปหา ของชอบใช่ไหม ไปไหนเนี่ยครูซี่ ดาวเวียชัย เรียนกองประจำสถานีด้วยครับ
สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
จาวีใช้เวลาตองประจำสถานีนะครับ
หน่อยเดียว
เออเด็กไปเอาเสื้อแล้วนะขโมยนะหมดแต่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ฝืนหน่อยฝืนใจแข็งใจ เดี๋ยวที่อีกทีนึง อย่ายอมแพ้ดิวะ เออ อย่ายอมดิสองที สองที ขึ้นมาอึดเอออีกทีนึง อย่าตุ๊ดดิ อีกทีเดียวลึกๆ อีกอีกทีเดียว ไอ้เหี้ยไฟไหม้แล้ว เฮ้ย